สวัสดีครับ เดี๋ยว วันนี้จะมาแกะกล่อง ปั๊มน้ำแรงดันสูงนะครับ ยี่ห้อ BKK นะครับ ซึ่งซื้อมาจาก แอปออนไลน์นะครับ ก็ไม่ขอโฆษณาว่าเป็นแอปอะไรนะครับ แล้วก็ ตอนสั่งมาเนี่ย ก็ไม่มีใคร จะมีบอกว่าจะมีคู่มือมาให้นะครับ ซึ่งผมก็สั่งมาแล้วก็ ไม่มีคู่มือมาให้จริงๆนะครับ ก็อาศัยว่าเคย เอ่อ เรียนช่างมาก่อน ก็พอจะมีความรู้ในการประกอบบ้างนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่า มี ในกล่องนี้มันจะมีอะไรมาให้เราบ้างนะครับ อันดับแรกครับ ที่เราเห็นเนี่ยที่ผมหยิบขึ้นมาเนี่ย เป็น กระปุกสำหรับฉีดโฟม ล้างรถนะครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสายฉีดน้ำ แรงดันสูงนะครับ แล้วก็จะมีตรงปลายก็จะเป็น ข้อต่อ ข้อต่อ สำหรับต่อเข้าเครื่องนะครับ ส่วน ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นยาง ที่ต่อกับหัวของมันนะครับ ปกติมันจะ มันจะไม่อยู่อย่างนี้มันจะ เป็นคนละ ชิ้นกันไม่ได้ประกอบมาให้ เราต้อง ใช้ไขควงแบนๆนะครับ ยัดเข้าไปในรูนะครับ ยัดเข้าไปในรู แล้วมันถึงจะเป็นลักษณะนี้ให้เป็นกัน กันมันบิดกันมันงอกันหักนะครับ นี่ก็คือ สายยางนะครับสำหรับ ดูดน้ำ ซึ่งน่าจะเป็นสายสี่หุ่นหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับ ยาวก็ประมาณ ประมาณเกือบเมตรนะครับหรือประมาณเมตรหนึ่งเนี่ย นะครับ ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้คือหัวฉีด นะครับหัวฉีดแล้วก็มีปลายหัวฉีดด้วยนะครับ สามารถถอดได้ นะครับ สามารถถอดประกอบได้ แล้วก็มี เหมือนตัวกรองพวกตะกอนนะครับ แต่ผมก็ยังหาที่ ที่ใส่ยังไม่ได้ว่ามันประกอบยังไงนะครับ ถ้าจะใส่ในกระปุกนี้ มันก็ไม่มีที่จะเข้าไป ผมก็ยังงงอยู่ว่ามันคืออะไรวะ แล้วมันไปใส่ตรงส่วนส่วนไหน นะครับ ก็เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ตัวนี้ไว้ทีหลังนะครับ อันนี้เทปพันท่อ เขาไม่ได้ ให้มาผมซื้อมาเองนะครับสำหรับพันเกลียวนะครับ เทปพันเกลียวนะครับเนี่ยเทปพันท่อเทปพันเกลียว นี่ก็คือชิ้นส่วน ปืนฉีดน้ำให้มาสองท่อนนะครับ สำหรับ ขันให้ยาวขึ้นนะครับ ประกอบให้ยาวขึ้น ตอนประกอบ ก็ต้องใส่หัวด้วย นะครับ นี่ครับ ประกอบให้แน่นครับ พอตึงมือนะครับไม่ต้องแน่นมากเดี๋ยวเกียร์เกลียวจะเสียนะครับ นี่ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เสร็จแล้วก็ ต่อเข้ากับ ตัว ปืนฉีดน้ำตัวนี้ก็คือสำหรับ กด ฉีดน้ำนะครับ ขันเข้าไป ส่วนตัวปรับ แรงดันน้ำให้ฟุ้งหรือว่า ให้เป็น ให้เป็นลำแล้วก็มีความแรงก็อยู่ตรงนี้ ก็หมุนปรับเอาตามที่เราชอบ นะครับ หมุนปรับได้ เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนะครับ และนี่ก็คือ และนี่ก็คือตัวเครื่องนะครับตัวเครื่อง ยี่ห้อ BKK นะครับ ซื้อมาในราคาพันกว่าบาท ส่วนตรงเนี้ย ดูใกล้ๆนะครับ ตรงนี้คือมาตรวัดแรงดันนะครับ ตรงนี้คือมาตรวัดแรงดันก็ สามารถใช้ได้จริงนะครับ แล้วก็มี ฝั่งนี้คือ อ มัน น้ำเข้าหรือน้ำออกกันเนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ นี่ นะครับ ก็จะมี ข้อต่อสวมเร็วมาให้นะครับ ใช้คู่กัน นะครับใช้คู่กัน ส่วนวิธีประกอบ ส่วนวิธีประกอบ ใช้ไอ้ข้อต่อใสๆนี้ก่อน นะครับ เป็นข้อต่อแบบสวมเร็วทั้งชุด อ๋อนี่ครับ ไม่ใช่อันนี้ นี่ นี่คือทางน้ำเข้าครับตัวต่ำทางน้ำเข้า หมุน หมุนเข้าไปนะครับ พอตึงมือนะครับ ถ้าน้ำ ยังรั่วอยู่เราก็ หมุนก็นิดนึงใช้มือ นะครับ จากนั้นก็ ใช้ข้อต่อสวมเร็วนะครับ แต่ก่อนจะใช้ข้อต่อสวมเร็ว เราต้องประกอบ สายยางเข้าไปในรูนี้ก่อน เหมือนจะสึก ดูก่อนนะ หัวหักเข้าไป ตอนดันสายยางแน่เลย นะครับ ต้องหาอะไรมาแงะออก ครับ จากนั้นก็ ประกอบข้อต่อสวมเร็วนะครับซึ่ง จะใช้ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ที่ไม่มีไม่มีไม่มีร่องนะครับด้านนี้ นะครับเป็นตัว ประกอบเข้าไป นะครับ วิธีประกอบนะครับ ก็ ดึง ดันดึง ไอ ตัวสีเหลืองเนี่ยมาด้านหลังนะครับ ประกอบเข้าไปเสร็จแล้วก็ปล่อย ให้มันดัง เสียงดังแกร็บครับแต่ตอนนี้อ่า ต้องใช้สองมือ ครับ ก็ ประกอบอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วฝั่งนี้ใช้สายยาง ที่เขาแถมมาให้นะครับ ประกอบเข้าไปนะเดี๋ยวทำให้ดู นะครับส่วนตัวนี้สายสั้น สายสั้นก็จะใช้จุ่ม จุ่มในถังน้ำนะครับ ถังน้ำ เพื่อที่จะดูดเข้ามาในสายแล้วก็ปล่อยเข้าไปในเครื่อง ปล่อยมาเป็นทางปืนแรงดันสูงนะครับ วิธีประกอบนะครับ สังเกตดูมันจะมี ที่รูเนี่ย ก็จะมีเป็นคล้ายๆซี่สำหรับ ล็อก ล็อกสายยางแล้วก็ประกอบเข้าไป ขออนุญาตนะครับใช้สองมือก่อน ปกติไม่ค่อยมี รีวิวให้ดูนะครับในการประกอบ ถ้าไม่สะดวกก็ถอดมาก่อนนะครับ ถอดออกมาก่อน แล้วก็ ยัดเข้าไปในรูนะยัดให้สุดครับ เสร็จแล้วก็ขัน ขันให้แน่น ถ้าขันแน่นน้ำก็จะไม่ออกนะครับ น้ำจะไม่รั่วถ้ารั่วก็รั่วน้อยเสร็จแล้วก็ประกอบ ก็ จะอยู่อย่างนี้นะครับ หรือถ้าเรา ขี้เกียจเติมน้ำในถัง แล้วก็ต่อจากก๊อกเลยก็ได้นะครับ โดยใช้สายขนาดเดียวกันที่เป็นสายยาวนะครับ อย่างตัวนู้นอย่าง ก๊อกน้ำของผมนะครับ เจ้าสายยาวๆเนี่ย ครับ ขนาดเดียวกันนะครับ อันนี้ก็สามารถประกอบได้เลยแล้วก็ไปเปิด เปิดวาล์วน้ำแล้วก็เปิดเครื่อง แล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ส่วน อ่ายังยังยังเหลือตอนประกอบ ประกอบตรงสายฉีดแรงดันสูงนะครับ นะครับ ด้านนี้ครับ นี่ด้านนี้สำหรับ สายน้ำสายปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ เหมือนกันทั้งสองด้าน ครับเหมือนกันทั้งสองด้าน ใช้ตัวไหนเข้าก็ได้ไม่ผิดนะครับ เสร็จแล้วก็ ใส่เข้าไป เข้าไปนะครับแล้วก็ ขัน ขันพอตึงมือนะครับ ถ้ารั่วค่อย ถ้ารั่วก็ค่อยขันเข้าไปนิดนึง นะครับ ส่วนอีกด้าน ส่วนอีกด้านจะต่อเข้ากับตัวปืน นะครับ นี่ ตัวปืนนี้ ก็ประกอบเหมือนกันนะครับด้านใดก็ได้สองสายเนี่ย ครับ แล้วก็ หมุนหมุนเข้าไป หมุนเข้าไปให้พอ ตึงมือนะครับ ส่วนตรงนี้คือสวิตช์เปิดปิดเครื่องนะครับ สวิตช์เปิดปิดเครื่อง ถ้าอยากฉีดโฟมด้วย มันก็จะประกอบอย่างนี้ มันจะมี มียางโอริงอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ยางโอริงนะครับ สวมเข้าไปเลย สวมเข้าไปนะครับ ลักษณะนี้ ก็สามารถฉีดน้ำได้ ก็จะปล่อยไปพร้อมโฟม แต่ว่าผม ยังใช้ไม่เป็นในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวจะ ทีนี้ก็จะลอง อ สาธิต การทำงานของเครื่องนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองอ ฉีด ฉีด พวกตะไคร่น้ำหรือ ล้างคราบของขี้ไก่ นะครับ ซึ่งจะล้างออกยากมาก เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ครับ <coughs> เพื่อความสะดวกนะครับ ผมจะ ใช้สายยางที่ต่อจากก๊อกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาเสียบใส่ตัวเครื่อง ตรง ข้อต่อสวมเร็วนะครับ ตอนถอดไม่ยากนะครับ ดันตัวนี้มาถอยหลังแล้วก็ดึงออกมาเฉยๆ เสร็จแล้วก็ สังเกตว่ามันจะมีมันมืดนะครับ จะมี คล้ายๆตัวล็อก อยู่ ดันเข้าไปครับให้สุด แล้วก็หมุน หมุนแน่นพอตึงมือนะครับ เสร็จแล้วก็ ใช้ข้อต่อสวมเร็ว อ่า อยู่ละนะครับ อ่า น้ำก็จะเป็นฝอยอย่างนี้นะครับ ชอบระดับไหน ก็ ปรับดู ต้องขอโทษทีนะครับ เนื่องจาก ใช้งานมือเดียวนะครับ หรือจะให้พุ่งแรงๆ ก็ทำได้แต่ระวังพวก หม้อน้ำหรือชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกหรือสีหรืออะไรต่างๆ มันจะ มันจะลอกได้นะครับ รถเก่าที่ทำสีมาใหม่ก็ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่าเครื่องฉีดน้ำถ้าปรับแรงๆเนี่ย สีด้านอาจจะหลุดได้ ผมโดนมาแล้วนะครับ อ๋อ ขี้ไก่ นี่ไม่ก็ขี้นกอ่ะ กล้องอาจจะติดมือด้วยนะครับ เนื่องจากใช้งานมือเดียว ครับ ดีเลยครับ ดีเลย ใช้งานไม่ยุ่งยาก ประกอบแล้วก็ ใช้งานได้เลย ครับ ก็คง ไม่มีอะไร เพิ่มเติมแล้วนะครับ เพราะว่าคิดว่า เอ่อ คงจะ คงจะอะไรอ่ะ คงจะสาธิตให้พวกเราดูเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับการประกอบถ้าท่านไม่เข้าใจนะครับ ถ้าทุกคนไม่เข้าใจก็ สามารถ ย้อนดูช่วงช่วงต้นได้นะครับ เพราะว่าการประกอบไม่ยุ่งยาก นะครับ ที่มันยุ่งยากเพราะว่า ทาง ทางร้านไม่จัดส่งคู่มือมาให้นะครับ คนที่ไม่มีความรู้ด้านช่าง ก็จะลำบากในการ ในการประกอบนะครับ ครับ ผมก็คง ขออนุญาต จบการ รีวิวหรือการสาธิตการใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง BKK แอล หนึ่งแปด นะครับ ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ